กระทรวงคมนาคมขอความร่วมมือหยุดก่อสร้างและห้ามรถบรรทุกสิบล้อขึ้นไปวิ่งบนถนนแปดสายเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแจ้งไปยังผู้รับเหมาก่อสร้างทั่วประเทศเพื่อขอให้หยุดดำเนินการก่อสร้างและคืนผิวจราจรไปจนถึงวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อให้ประชาชนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างสะดวกมากขึ้นพร้อมขอความร่วมมือห้ามรถบรรทุกตั้งแต่สิบล้อขึ้นไปวิ่งบนถนนแปดสายในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้แก่ทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพอำเภอทับกวางถึงสีคิ้วทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ถนนกบินบุรีถึงอำเภอปักธงชัยทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดถนนบุรีรัมย์ถึงอำเภออรัญญประเทศทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินเข้าเมืองนครสวรรค์ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดถนนรังสิโยไทยอำเภอปากน้ำโพถึงอำเภอบางม่วงทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินเข้าเมืองสระบุรีทางหลวงหมายเลขสามหกสองถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีฝั่งตะวันตกบายพาสเสาให้และทางหลวงหมายเลขสามสิบห้าถนนพระรามที่สองซึ่งหากมีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางเหล่านี้สามารถขออนุญาตกับกองบังคับการตำรวจทางหลวงหรือตำรวจภูธรจังหวัดนั้นๆได้ปฏิพลสัทธพรหมมารายงาน